มาอีกที่หนึ่งครับ เฮ้ย โอ้โห
ขอบใจนะที่ให้สักนิดสักหน่อยนะ ไม่งั้นก็ขาดทุนแย่พอปลอมตัวก็มีคนมาเปลี่ยนก็ไม่ได้กินหรอกพระเอกอะ
คราวหลังเราก็ตั้งคณะเองดิ
ไม่ไปด้วยกันไงล่ะเธอ อ้าวผัวเมียกันเนี่ย เอ๊ะ โอ้ย โอ้ยพ่อยอดกระหม่อม ขาใหญ่จังเลยพวกคุณ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอจุ๊บสักทีได้ไหมเนี่ย ฮะ ก่อนจะแปลงร่างเนี่ย เฮ้ย มันจุ๊บจุ๊บจุ๊บ เฮ้ยมีผัวแล้วก็พายกสิน ตายแล้ว สวยหรือยังเนี่ย ฮะ น่ากลัวไง ว้ายไม่ได้สิถ้าผู้ชายตื่นมาเนี่ยก็ต้องหนีพายกสินแน่เลยใช่ไหม กลัวอะไร พายกสินไม่มีวิชาอยู่แล้ว ถ้าอย่างนี้น่ากลัวเดี๋ยวคอยดู จะเปลี่ยนมาเป็นคนสวยให้ดูพอมีผัว หักเขาควายดำมาทำหวีไม่หักแค่ผีสารผีจุกแตกโอ้โห
จะกลายร่างครับมาเป็นคนสวย พบกับ นางเอกประกายเพชรอุมากร หรือว่าน้องเนตนะครับ น้องสาวของพระเอกธเนศอุมากรครับ รับบทเป็นคนสวยตอนนี้
ประกายเพชร โส พิน มาเป็นพายสี ตัวที่สอง รักอยากเป็นคู่ อยู่ประคอง ให้รักเราสอง สุขสม นางจึงจะแบกแรงกายเพื่อหวัง ให้ชายชื่นชม สวยไหมแม่ ดูสิ ตายแล้ว วันนี้จะมีผัวเป็นตัวเป็นตนแล้วแม่ ไม่เคย เจอผู้ชายอะไรก็ไม่รู้หล่อหล่อ ตายแล้ว วิ่งเดี๋ยวรับรางวัลกัน ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ สำหรับเจ้าของรางวัล ที่มอบให้กับ นางเอกน้องเนสครับ
ชีวิตดีดี จะมีผัว ตื่นเต้นยังไงก็ไม่รู้สั่นทั้งตัวเลยอ่ะโอ้ยไปหาดีกว่าโอ้ยหวั่นใจ หวั่นใจต้องโดนแน่แล้วคืนนี้ โอ้ย ขนาดอยู่ใกล้ๆอ่ะยังหล่อมากเลย perfect ที่สุดเลยอ่ะ เฮ้ย จะมองทางซ้าย ก็มองทางขวา อยาก ตายแล้วถ้าเราทำกิริยาท่าทางเขาต้องจับเราได้อะสิว่าเรานั้นน่ะคือพายกระสือ นี่เราแปลงร่างแล้ว รูปเราสวย ตัวเอง มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ ไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะเสียเวลา เป่ามนต์คาถา ให้ผู้ชายอ่ะที่จะเป็นผัวเป็นตัวเป็นตนเนี่ยต้องตื่น หักเขาไฟดำมาทำหวี ไม้หักที่ผีสาระบีจุกแตกโอ้
เอาแล้วครับ ไล่เวทมนต์พระคาถาครับ และแล้ว ปิ่นสินชัยก็ ค่อยๆรู้สึกตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมที่เคารพ
รู้ตัว ลืมตา ลืมตาเพราะว่าวัน เอ๊ะใครกัน นั่นไม่ใช่ พี่ชายเรา ช่างสวยแท้ งามแท้ งามแท้ แม่นงเยาว์ เธอเป็นใคร ชะไหนกันเล่า นอนเคียงคู่ ปิ่นแก้ว
สร้างความสงสัยครับ
ปิ่นแก้ว
ให้กับโฮปิ่นสินชัย
พี่ปิ่นแก้ว
ร้องเรียกหาปิ่นแก้ว
ที่ไหนกันเนี่ย แล้วพี่ปิ่นแก้วหายไปไหน แล้ว ที่ใครกัน โอ้ แต่หน้าตาสวยซะด้วย สวยเวอร์เลยอ่ะ ต้องปลุกมาคุยกันก่อน
เนี่ย
เป็นใครก็ไม่รู้มานอนเคียงข้างเรา
ขนาดเห็นข้างๆยังว่าสวยเลยครับ เดี๋ยวได้เห็นตรงๆจะขนาดไหนครับ
เธอ นี่เป็นถึงขนาดนี้เลยเหรอ
เอาแล้ว
เธอเธอตื่นก่อนเร็ว โอ้ยโอ้ย
เอาแล้วครับเนี่ย
มาได้ไงเนี่ย
โอ้โห
อายุว้ายเสื้อผ้าหลุดหมดเลยอะทำอะไรหรือ
อ่ะ
ฉันไม่ได้ทำอะไรนะ
เปล่าเนี่ย เธอท้องหรือเปล่าก็ไม่รู้
เฮ้ย ฉันฉันไม่เคยทำอะไรผู้หญิงก็ทำไม่เป็น
บ้าหรือ
ฉันทำไม่เป็น ฉันยังเพิ่งสิบเจ็ดสิบแปดฉันยังเด็กอยู่เลย
จิ้มอยู่เหรอ
บิ๊ก
เหรอ
เดี๋ยวก่อนไปก่อนนะ
บิ๊กเราแต่งงานแล้วนะ
อย่านะ
ขอโทษครับ
แหมลูกบล็อกนิดๆหน่อยๆนะ
เออเด็กเขาเด็กเขายอมแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว จะขอโทษเธอนะ ที่เธอเป็นใครกันมานอนอยู่เคียงข้างฉันปิ่นสินใจเนี่ย ฉันนอนอยู่กับพี่ชายปิ่นแก้วอยู่กลางป่ากลางเขาพอตื่นขึ้นมาก็อยู่ในถ้ำถ้ำที่ไหนก็ไม่รู้แล้ว เธอคนสวยเป็นใครบอกฉันได้หรือเปล่า เธอชื่อว่าอะไร
พระบุรุษรูปงาม ไม่รู้เหรอ ว่าสถานที่แห่งเนี้ย มันเป็นถ้ำ
ฮะ
และที่นั่งสวยๆอยู่เนี่ย นางฟ้า
ฮะ นางฟ้า
ใช่
เธอพูดจริงหรือเปล่าเป็นนางฟ้า
นางฟ้า ใช่ฉันดูแลถ้ำแห่งนี้นี่ อย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้เลยนะ สงสัยลูกเทวดานั่นน่ะ เขาส่งให้พี่นั่นน่ะ
โอ้
มาเป็นคู่ผัวตัวเมีย
อุ้ย มานี่มานี่มานี่ข้างบนไม่ถนัดข้างล่างกว้างกว่า มานี่มานี่ ใครเขาปวดนะ นี่ ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วก็ เราสองคนก็อาจจะเป็นเนื้อคู่กันไม่เช่นนั้นเบื้องบนเนี่ยคงไม่ส่งเธอมาให้กับฉันปิ่นสินชัย
ใช่สิ
คนอะไรก็ไม่รู้ ทำไมสวยงามขนาดนี้
หมาหมานี่สุดเลยอ่ะ
ตายแล้วทุกขลาภจริงๆเลย ช่างงามจริง เอ่ย สวยจังเออเออ เออ นะนางน้อง อยากเป็นคู่เออ อยู่ประคอง เออ เออ นอนเคียงข้าง
หลงตายแล้วคืนนี้
อยากจะรู้เอ่ย
ไม่ได้เดี๋ยวไม่หลง
เจ้ามีคู่เออเออ เออ อยู่หรือยังอยู่ไม่ได้ อยากฝากร่างเอ่ย ฝากใจเออ เออ ไว้จริงๆ
คารม
ว่าไงจ๊ะ
คงสำเร็จนะ
ว่า
ไม่แน่
โอ้
อย่าอิจฉา
ทำไมอ่ะ
กันนะแม่
ไม่ต้องไม่ต้องอิจฉา
ดูนิ่ง
อุ้ยต้องดู ใจถึงเด็กสมัยนี้ อ๋อ อกจะแตก เออ บัดเดี๋ยวนี้ เราสองคนเป็นผัวเมียกันแล้วนะ
โอ้โห
คือพี่ไวอ่ะพี่ไม่ชอบเล่นอะไรช้าๆมองปุ๊บได้กันเลย
อ๋อเป็นคนไวไฟว่า เออ
<laughs>
เอา
นี่
รวดเร็วทัน
อยู่กันมาไม่รู้ว่าเจ้าชื่อว่าอะไรอ่ะพี่ปิ่นสินชัย
ชอบ เออบอกฉันเองมีชื่อว่าพาย
ฮะ อะไรนะ อะไรไปพาย
เออ
ว่าเจ้าพายเรือมา
เออเปล่าเพคะหม่อมฉันเนี่ยมีชื่อว่า สิง
อ๋อน้องสิงห์ สิงห์จ๋า
น้องสิง
พี่อยู่ในถ้ำมาก็หลายวันแล้วพี่รู้สึกว่ากระหายน้ำอยากจะเสวยน้ำสักขันหนึ่งแล้วในในถ้ำไม่มีน้ำไปหรือเปล่า
โอ๊ย เจ้าพี่ เจ้าพี่อยากจะเสวยน้ำ
ใช่
อ๋อ ไม่ต้องเป็นห่วงเพคะ
จ้ะ
หม่อมฉันเนี่ยเดี๋ยวออกไปหาน้ำมาให้เจ้าพี่สิงห์ชัยเสวยนะเพคะ
อุ้ย ไม่ต้องไม่ต้องถ้าหากในถ้ำนี้ไม่มีพี่ออกไปหาเองดีกว่านะ
ไม่ได้ ไม่ได้เออเดี๋ยวหม่อมฉันเองไงเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกเองเพราะว่าสถานที่แห่งเนี้ย หม่อมฉันเองสินน่ะคุ้นเคยดีถ้าหากว่าเจ้าพี่ออกไปอะนะเดี๋ยวสิงสาราสัตว์มันจะรุมทำร้ายเจ้าพี่แล้วใครจะช่วยเหลือเจ้าพี่ได้แล้วเพคะ
พี่ออกไปเนี่ยเกรงว่าสัตว์จะทำร้ายพี่แต่พี่ว่าเจ้าไปพี่กลัวว่าสัตว์จะเป็นอันตรายนะ
เออเจ้าพี่
จะไปทำอะไรสัตว์หรือเปล่าเนี่ย
นอกจาก เออ เปล่าเพคะ
นี่ถ้าหากเจ้ามั่นใจแบบนั้นพี่รอที่ในถ้ำก็ได้ นะ
ว่าแต่ จะเสวยอะไรพิเศษหรือเปล่าเพคะ เออจะกินเอ่อส้มสตรอเบอรี่กีวีหรือว่าจะเป็นตะขบเพคะ
โอเค โอ้ได้ได้ จะขบเป็นยังไงอะ
หรือ
เอ้า
ไม่เอาตะขบหรือจะกินหม่อมฉัน
อุ้ย <laughs> อันนี้มันยังอ่อนอยู่ยังกินไม่ได้อ่ะเอางี้นะพี่ขอน้ำสักแค่เอาสักขันหนึ่งก็พอแล้ว
โอ้ได้ไหมคะเอาเป็นว่าพักอยู่ที่นี่ก่อน
นะ พี่รอที่นี่
อย่าไปไหนนะ
พี่ไม่ไปไหนหรอกว่าไปไม่ได้แล้ว
ห่วงนะเนี่ย
จ้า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 
รอตรงนี้นะอย่าไปไหนนะ
รีบไปรีบมานะ
จ้า
จ้าจ้า
ไม่ได้สิ เราอุตส่าห์ลงทุนลงแรงพาเขาถึงมาที่ในถ้ำแห่งนี้ จะให้หลุดรอดไปหรอไม่มีทาง วันนี้เนี่ยอีพายกับสิ่งคนเนี่ย
อากาศก็ร้อนในถ้ำ เสียงไปไหน หิวน้ำ
แหม
การที่
ตายแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
โชคดีจริงๆเลยว่า
ฮะ
พัดพรากจากเสด็จพี่มาเจอหญิงสวยงาม
โอ้ยดีจริงๆเลยเห็นพี่เพก็เดินหนีใช่ไหมแม่เดินหนีใช่ไหม
จิตใจงามมากๆหนูเป็นเยอะว่ะ
ไม่ได้การแล้ว ถ้าขืนฉันออกไปนะ ถ้ำยังเปิดอยู่แล้วถ้าหากว่าเจ้าพี่หนีออกไปแล้วตายแล้วเราอุตส่าห์นำพาตัวมาหวังจะมีผัวเป็นตัวเป็นตน ไม่ได้ต้องไล่มนต์คาถา ปิดถ้ำแม่งซะเลยจะได้ไม่ต้องออกไปไหน แล้วเป่ามนต์ คาถา ให้ผู้พา มาปิดบัง ปิดบังทำพา ดังใจมา
แล้วทางออกตรงไหนก็ไม่รู้
นี่ครับ
ไหนก็ไปไม่ถูก
เพื่อความแน่นอนใจครับ สมมุติว่าตอนนี้เธอสามารถยกหินครับ มาปิดปากถ้ำเอาไว้
ไปไหนไม่ได้ คอยดูนะ ไปแล้วนะพี่คะเดี๋ยวมา
จ้า